ในสมัยนี้นะครับ คนจำนวนมากต้องการจะสร้างผลงานไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม แต่ปัญหาก็คือท่ามกลางผลงานจำนวนมากทำให้มันยากที่คนจะเห็นผลงานของเรา วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ สิบ คำแนะนำในการแบ่งปันผลงาน เพื่อที่จะให้คุณสามารถถูกค้นพบได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel ช่องที่คุณสามารถรู้มากในเวลาน้อยกับผม ป๊อบ BooksDD ครับ ช่อง BooksDD จะนำเสนอความรู้จากหนังสือที่น่าสนใจ และจะมีคลิปใหม่ทุกๆวันเสาร์นะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ และฝากสนับสนุนช่องเพื่อให้ได้ดำเนินหน้าต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ หนังสือที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ชื่อว่า Show Your Work มีของดีต้องให้คนอื่นขโมย เล่มนี้เขียนโดย Austin Kleon ซึ่งผมเคยรีวิวหนังสือของเขาไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับ ชื่อว่าขโมยให้ได้อย่างศิลปิน ผมแนะนำให้ไปชมด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยของช่อง BooksDD นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะอ่านอะไรที่เกี่ยวกับการทำผลงานออนไลน์ และผมก็คิดว่าเล่มนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผู้เขียนอธิบายตัวเขาเองว่าเขาเป็นนักเขียนที่ชอบวาดรูป บ่อยครั้งก็จะมีคนมาถามเขาว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ผลงานของตัวเองถูกค้นพบ มีหลายคำแนะนำที่บอกว่าควรจะโฟกัสกับการสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมจะดีกว่า เพราะคนอื่นจะไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ผู้เขียนคิดว่าควรจะสร้างลักษณะที่ให้คนอื่นค้นพบผลงานได้ด้วย ฉะนั้นมันสำคัญอย่างมากสำหรับคนที่กำลังสร้างผลงานออนไลน์ในการแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ตัวเองถูกค้นพบได้ง่ายขึ้น มันเปรียบเสมือนการสร้างเครือข่ายในรูปแบบหนึ่งเพื่อให้ตัวเองสามารถพัฒนาได้ขึ้นไปอีก ผู้เขียนได้เสนอสิบคำแนะนำนะครับ มาฟังกันแต่ละข้อเลยครับ เราคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของยอดอัจฉริยะที่สันโดษที่ดูเหมือนจะมีแรงบันดาลใจอย่างไม่สิ้นสุด และมีความมุ่งมั่นสูงในการสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมที่ทุกคนยอมรับ แต่ปัญหาของเรื่องราวแบบนี้คือการไม่คำนึงถึงคนจำนวนมากที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ผลงานนี้เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงาน อาจารย์ หรือใครก็ตามที่มีอิทธิพลต่อความคิดของคนคนนั้น คำแนะนำแรกนะครับ คือควรคิดว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นการทำร่วมกัน นี่เป็นการเสนอว่าความคิดสร้างสรรค์จะมาจากกลุ่มคน ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน ผู้สร้างทฤษฎี นักคิดค้น หรือบุคคลสร้างสรรค์อื่นๆ ซึ่งรวมกันเรียกว่าระบบนิเวศของพรสวรรค์ ถ้าไปสืบสวนเบื้องหลังของอัจฉริยะทั้งหลายก็จะค้นพบคนเหล่านี้ ไม่ได้กำลังลดระดับผลงานของอัจฉริยะนะครับ แค่บอกว่ามันมีการร่วมมือกันมากกว่าที่ถูกเสนอมา เมื่อมีแนวคิดแบบนี้ทำให้เห็นว่าเราทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นอัจฉริยะ มันไม่เกี่ยวว่าคุณมีความสามารถมากขนาดไหน ที่สำคัญคือคุณมีอะไรสามารถแบ่งปันได้ ซึ่งไม่แน่ว่าความคิดของคุณจะผลักดันให้ความคิดรวมถูกพัฒนาขึ้นไปอีก ในโลกอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนสามารถแบ่งปันอะไรก็ได้การเป็นมือสมัครเล่นอาจจะได้เปรียบกว่าเพราะมีความกระตือรือร้นและไม่มีอะไรต้องเสีย และจะเปิดรับความคิดใหม่ๆได้ง่ายกว่าซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นคุณควรมีแนวคิดแบบมือสมัครเล่นและหากลุ่มที่สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมและดูว่ามีอะไรที่คุณช่วยได้ไหม เพื่อที่คุณจะค้นพบทิศทางและสร้างเสียงให้กับตัวเอง โดยทั่วไปแล้วนะครับศิลปินจะถูกฝึกให้มองขั้นตอนสร้างสรรค์ให้เป็นเรื่องส่วนตัว เขาจะไม่ค่อยแบ่งปันเคล็ดลับสักเท่าไหร่และจะเปิดเผยตอนที่ผลงานเสร็จแล้วและจะแยกแยะระหว่างผลงานและขั้นตอนอย่างชัดเจน แนวคิดนี้สมเหตุสมผลก่อนยุคดิจิทัล เพราะตอนนั้นศิลปินจะเชื่อมโยงกับผู้ที่มาชมงานได้ช่วงเดียวคือตอนที่มาชมงาน แต่ในยุคอินเทอร์เน็ตศิลปินสามารถแบ่งปันอะไรก็ได้ตอนไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่กำลังสร้างอยู่หรือขั้นตอนใหม่ที่กำลังคิดค้น ซึ่งทำให้ผลงานและขั้นตอนเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน คำแนะนำที่สองนะครับคือควรพัฒนาการจัดเก็บขั้นตอนการสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึกถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรืออะไรก็ตาม เพื่อที่คุณจะสามารถแบ่งปันให้กับผู้ติดตามซึ่งมันจะมีส่วนช่วยให้คุณได้รับคำติชมเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปได้ ผู้เขียนเห็นว่าความสำเร็จข้ามคืนไม่มีอยู่จริง เพราะเบื้องหลังจะมีผลงานที่สร้างมาเป็นเวลานาน ฉะนั้นคำแนะนำที่สามคือควรแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆทุกๆวัน โดยเฉพาะขั้นตอนสร้างสรรค์ที่พูดไปแล้ว คุณไม่ต้องคำนึงว่าสิ่งที่จะแบ่งปันจะต้องดีเยี่ยม เพราะคุณไม่รู้ว่าคนอื่นจะตอบรับอย่างไรและคุณอาจจะไม่รู้ว่ามีของดีอยู่ ก่อนที่คุณจะแชร์อะไรก็ควรคำนึงว่ามันเป็นประโยชน์หรือน่าสนใจหรือไม่ ถ้าใช่ก็แชร์ถ้าไม่ก็ไม่ต้องถ้าไม่แน่ใจก็วางไว้ก่อนสักพัก หลังจากที่คุณแชร์อะไรไปจำนวนหนึ่งก็ควรเริ่มจัดโครงสร้างเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ในภายหลัง ยกตัวอย่างเช่นผู้เขียนได้รวบรวมข้อความทวีตที่เขาเคยเขียนไว้มาสร้างเป็นหนึ่งหมวดของหนังสือ แต่บางครั้งการแบ่งปันในโซเชียลมีเดียอย่างเดียวอาจจะไม่พอเพราะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต ฉะนั้นผู้เขียนแนะนำว่าควรจะมีเว็บไซต์ของตัวเองด้วย ข้อดีของการมีพื้นที่ส่วนตัวคือคุณสามารถทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะมีคนเข้ามาชมหรือไม่คุณก็ควรสร้างมันไปเรื่อยๆจนกว่าพวกเขาจะเข้ามา ในศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นะครับคนรวยในทวีปยุโรปจะชอบสะสมของที่ตัวเองสนใจและหายาก ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเครื่องประดับงานศิลปะงานวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตาม และก็จะโชว์ให้กับแขก ในปัจจุบันเราทุกคนก็มีของที่เราสะสมด้วยเช่นกัน อาจจะไม่ใช่สิ่งของที่แตะต้องได้เสมอไปแต่อาจจะเป็นความคิดหรือสิ่งที่เราติดตามหรืออะไรก็ตามที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา คำแนะนำที่สี่นะครับเราควรแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้คนอื่นได้รับรู้เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าคุณเป็นคนอย่างไร และมันอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าตัวผลงานและดึงดูดคนประเภทที่คุณต้องการ จริงๆแล้วการสะสมและการสร้างเป็นสองด้านในสิ่งเดียวกัน สิ่งของและความคิดที่เราได้รับรู้และสะสมจากโลกภายนอก มันมีอิทธิพลกับสิ่งที่เราสร้างออกไป และสิ่งที่เราสร้างก็มีอิทธิพลกับสิ่งที่เราสะสมด้วยเช่นกัน คุณจะสะสมของหรือความคิดอะไรก็ไม่ต้องคำนึงว่ามันมีรสนิยมหรือไม่ เพราะแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน เขายกตัวอย่างพนักงานเก็บขยะที่เมืองนิวยอร์กชื่อว่าเนลสันโมลินา เขาได้สะสมงานศิลปะและสิ่งของที่ถูกทอดทิ้งและนำมาเปิดพิพิธภัณฑ์ ถ้าใช้แนวคิดแบบเดียวกัน เราสามารถสร้างความสร้างสรรค์โดยการพิจารณาสิ่งที่คนอื่นทอดทิ้งไปแล้วโดยใช้มุมมองของตัวเองหรือมุมมองใหม่ๆในการแบ่งปันสิ่งที่ไม่ใช่เป็นของตัวเองก็ควรให้เครดิตอย่างถูกต้องกับเจ้าของเพื่อเป็นการสนับสนุน และให้คนอื่นได้เรียนรู้ได้เพิ่มเติม ให้ลองจินตนาการนะครับว่าคุณได้ค้นพบสองภาพวาดที่ทุกอย่างเหมือนกันหมด จากการศึกษาเพิ่มเติมคุณพบว่าภาพแรกถูกวาดโดยจิตรกรชาวเนเธอร์แลนด์ในศตวรรษที่สิบเจ็ด และภาพวาดที่สองเป็นภาพที่ถูกคัดลอกออกมา เมื่อรู้แบบนี้คุณจะให้คุณค่ากับภาพวาดไหนมากกว่ากันครับ มุมมองของเรานะครับจะถูกปรับเปลี่ยนตามข้อมูลที่เราได้รับเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้น ศิลปินบางคนคิดว่าผลงานจะสร้างอิทธิพลได้ด้วยตัวมันเอง แต่ความเป็นจริงแล้วคำพูดและเรื่องราวที่สร้างให้กับผลงานก็มีความสำคัญอย่างมาก คำแนะนำที่ห้านะครับควรสร้างเรื่องราวดีๆให้กับผลงานของคุณ จริงๆแล้วเราสร้างเรื่องราวให้กับผลงานโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณเห็นที่เกี่ยวกับผลงานของคุณก็สามารถนำมาสร้างเป็นเรื่องราวได้ ผู้เขียนแนะนำว่าโครงสร้างเรื่องราวที่ดีควรเริ่มจากบอกว่าปัญหาคืออะไร คุณพยายามแก้ไขปัญหาอย่างไร และผลลัพธ์ออกมาอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วโครงสร้างนี้สามารถนำไปใช้ในการนำเสนอได้อีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือควรสร้างเรื่องราวให้กับตัวเอง เมื่อพบปะกับคนอื่นคุณควรอธิบายได้ว่าคุณทำงานอะไรและกำลังสร้างผลงานอะไรได้อย่างชัดเจนอย่างถ่อมตนและอย่างตรงไปตรงมา เมื่อพูดถึงเรื่องราวนะครับในปี สองพันสิบ ผู้เขียนได้ไปร้านบาร์บีคิวเล็กๆชื่อว่า Franklin Barbecue สามปีให้หลังร้านนี้กลายเป็นร้านที่โด่งดังและมีคิวยาวทุกวัน ในช่วงนั้นเจ้าของร้านก็ได้ร่วมมือกับองค์กรสื่อและสร้างวิดีโอซีรีส์ที่สอนเคล็ดลับการทำบาร์บีคิวและก็ได้เสียงตอบรับอย่างดี คำแนะนำที่หกนะครับยิ่งคุณแบ่งปันความรู้หรือสอนคนอื่นก็ยิ่งทำให้คุณเรียนรู้ได้มากขึ้น คนเรากลัวการจะสอนคนอื่นเพราะคิดว่ามันจะสร้างการแข่งขัน แต่ถึงแม้ว่าเราได้รับข้อมูลแต่ก็ต้องใช้เวลานานในการสร้างความเชี่ยวชาญ เจ้าของร้านบาร์บีคิวก็พูดแบบเดียวกันเขาบอกว่าเคล็ดลับการทำบาร์บีคิวไม่ยาก แต่ที่ยากคือการสร้างความชำนาญให้กับเทคนิค การแบ่งปันความรู้จะช่วยให้เกิดความสนใจในผลงานของคุณและทำให้คนรู้สึกใกล้ชิดมากขึ้นซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้นเช่นกัน เมื่อพูดด้านการเรียนรู้นะครับในบางครั้งเราก็ควรจะอยู่นิ่งๆและเปิดรับฟังคนอื่น แต่ความเป็นจริงแล้วคนบางคนชอบที่จะเสนอความคิดของตัวเองมากเกินไปและจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับความสนใจและจะไม่สนใจสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง อย่างที่บอกไปแล้วนะครับงานสร้างสรรค์ที่แท้จริงคือการร่วมงานกัน และถ้าคุณต้องการเป็นที่ยอมรับคุณก็ควรเคารพความคิดของคนอื่นด้วย คำแนะนำที่เจ็ดนะครับอย่าเป็นมนุษย์สแปม เมื่อคุณเปิดรับและใช้การพิจารณาอย่างเหมาะสมในการมีปฏิสัมพันธ์ คุณไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจกับจำนวนผู้ติดตาม และจะเริ่มได้ผู้ติดตามประเภทที่คุณต้องการที่อาจจะมีความเชื่อมโยงอย่างจริงใจมีความสนใจในเรื่องเดียวกันและที่คุณสามารถสร้างความเป็นมิตรและอาจจะร่วมมือกันได้ในอนาคต และท้ายสุดถ้าคุณเห็นว่ามีคนประเภทที่ดึงดูดพลังงานของคุณและทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าก็ควรลดการมีปฏิสัมพันธ์ด้วย เมื่อคุณนำผลงานเข้าไปในที่สาธารณะคุณก็อาจจะต้องเผชิญหน้ากับความคิดเห็นหลากหลาย คำแนะนำที่แปดคุณควรเรียนรู้วิธีรับมือคำติชม อย่างแรกนะครับคุณจะต้องเข้าใจว่าคำติชมไม่ใช่หมายถึงจุดจบ และไม่มีใครได้รับความบาดเจ็บจากคำติชมฉะนั้นก็ควรใจเย็นๆอย่างที่สองนะครับยิ่งคุณออกผลงานมากขึ้นก็จะได้รับคำติชมมากขึ้นซึ่งคุณก็จะมีความเคยชินกับมัน สิ่งที่สามในเมื่อเราไม่สามารถควบคุมคำติชมได้ก็ให้มันเป็นโอกาสกับเราจะดีกว่า อย่างเช่นคุณอาจจะทำสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบต่อไปหรือทำสิ่งตรงข้าม สิ่งที่สี่ถ้ามีบางอย่างที่คุณคิดว่าอ่อนโยนเกินไปก็ไม่ควรจะเปิดเผย สิ่งที่ห้าคุณจะต้องเข้าใจให้ได้ว่างานเป็นสิ่งที่คุณทำไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็น มันอาจจะยากสำหรับบางคนแต่ปัจจัยอย่างอื่นอย่างเช่นครอบครัวและเพื่อนฝูงก็มีความสำคัญให้กับตัวคุณด้วยเช่นกัน สิ่งที่หกคุณจะต้องแยกแยะให้ได้ว่าใครเป็นคนติชม ถ้าเป็นคนที่อยากให้คุณสำเร็จจริงๆก็ควรรับฟัง แต่ถ้ามาติชมเพื่อความมันก็ไม่ควรสนใจและควรบล็อกไปเลย คนบางคนอาจจะต่อต้านการได้รับเงินหรือผลประโยชน์จากผลงานและอาจจะเห็นว่าคนพวกนี้เป็นคนจอมปลอม แต่ก่อนที่เราจะสร้างความคิดสร้างสรรค์ได้ก็ต้องอยู่รอดให้ได้ซะก่อนซึ่งก็ต้องใช้เงิน การมีภาพศิลปินที่ต้องดิ้นรนมันฟังดูโรแมนติก แต่มันก็ไม่ถูกต้อง และการได้รับเงินไม่ได้หมายความว่าความคิดสร้างสรรค์จะถูกกระทบ ตัวอย่างที่ดีคือมิเคลแองเจโลที่วาดภาพบนโบสถ์ซิสตีนแชปเปิลซึ่งเขาได้รับค่าจ้างจากพระสันตะปาปานะครับ คำแนะนำที่เก้าการได้รับเงินหรือผลประโยชน์จากผลงานไม่ใช่สิ่งที่ผิด เมื่อคุณเริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้นคุณก็อาจจะขอการสนับสนุนจากพวกเขาโดยตรง แต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณให้ประโยชน์กับพวกเขาด้วย บางครั้งผลประโยชน์จะมาในรูปแบบโอกาสที่ให้ลองทำสิ่งใหม่ๆหรือขยายสิ่งที่เป็นอยู่ แต่คุณก็ต้องแน่ใจว่ามันเป็นในด้านสิ่งที่คุณต้องการทำด้วยและไม่ใช่เพราะเงินอย่างเดียว ในตอนที่คุณมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วคุณก็ควรหาวิธีการช่วยคนอื่นด้วยเช่นกัน ทุกๆเส้นทางของชีวิตเรานะครับมันมีขึ้นและลงและเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป คนที่ได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการส่วนมากจะอยู่มาได้เป็นเวลานาน และมันสำคัญอย่างมากที่จะไม่ยอมแพ้เร็วเกินไปเพราะเราไม่รู้ว่าโอกาสอะไรจะมาอีก นี่คือคำแนะนำสุดท้ายนะครับคืออยู่ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่มีความสำเร็จจะต้องมีความอดทนสูง และจะสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างโมเมนตัมและจะไม่หยุดยั้งอย่างพลการ เมื่อคุณสร้างผลงานเสร็จแล้วก็ควรถามตัวเองว่าทำอะไรได้ดีขึ้นอีกและก็เริ่มเดินหน้าทำผลงานต่อไป แต่บางครั้งการสร้างผลงานต่อเนื่องก็อาจจะทำให้เหนื่อยล้า ฉะนั้นก็ควรวางแผนบริหารเวลาอย่างเหมาะสม และถ้าคุณมีความยืดหยุ่นมากพอที่จะสามารถพักได้เป็นเวลานานก็ควรจะพิจารณาด้วยเช่นกัน เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณรู้ทุกอย่างในเรื่องเรื่องนั้นแล้วก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนทิศทาง และหาสิ่งที่เรียนรู้ใหม่เพื่อให้ได้เดินหน้าและกลับไปเป็นมือสมัครเล่นอีกรอบ นักแสดงตลกที่โด่งดังในอดีตชื่อว่าจอร์จคาร์ลิน ทุกๆปีเขาจะทิ้งมุกที่เขารวบรวมไว้แล้วเริ่มใหม่ คุณจะต้องมีความกล้าในการทิ้งทุกอย่างที่คุณเรียนรู้และเริ่มใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นการเริ่มใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกอย่างที่คุณเรียนรู้ก็ยังอยู่ในตัวคุณ เมื่อคุณค้นพบสิ่งที่คุณอยากเรียนรู้ก็ควรใส่ใจกับสิ่งสิ่งนั้นและเปิดเผยให้กับทุกคนได้รับรู้ คุณควรสร้างการวัดความคืบหน้าเพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้ไปพร้อมกับคุณ การที่คุณเปิดเผยผลงานของตัวเองอาจจะช่วยให้คนที่เหมาะสมเข้ามาเห็นผลงาน และเมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นก็ควรใส่ใจกับความคิดเห็นของเขา เพราะเขาอาจจะมีอะไรที่เปิดเผยที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ด้วยเช่นกัน สำหรับใครที่อยากจะสร้างตัวตนออนไลน์ผมก็แนะนำให้อ่านเล่มนี้นะครับมันเล่มเล็กและก็อ่านได้เร็วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ผมขอถามทุกท่านนะครับคุณเคยแบ่งปันผลงานอะไรให้คนอื่นได้รับรู้ไหมครับ มันคือผลงานอะไรครับ แล้วมันทำให้คุณพัฒนาได้อย่างไรครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการรีวิวนี้นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ